เฮฮัชชากล้วยหอมแสดงแล้วจ้า
จ้าจ้าจ้า มาแล้วจ้า
เย้เฮ้
มาแล้วเด้
เชื่อ
อ กล้วยหอมมาแล้วเด้อ
มามามาจ้ะ
ลิเกแสดงแล้วจ้าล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 า
เฮ้เฮ้
มาแล้วเด้อ
จ้าจ้า กล้วยหอมบรรจงศิลป์ศิลปะติดดินศิลปินอีสานใต้ ก้มกราบคุณน้าคุณนายฝากไว้กลางวางใจจากปรากฏชัยบุรีรัมย์ พบกันได้บ้านบุจระเข้มาก จังหวัดบุรีรัมย์จ้า
บุรีรัมย์เด้ อ
แสนคุ้มราคายุคพัฒนาโปรดจงเห็นค่าอย่ามองข้าม
อย่ามองข้าม
รวมเรานักร้องนักลำถึงตัวจะดำแต่รับรองแสดงดีเฮ้
เฮ้ย เฮ้ย
ชื่อเสียงดังไกลโปรดจงเชื่อใจจะรับใช้อย่างเต็มที่
อย่างเต็มที
โปรดจะลงคงเอาไว้ให้ดีจะรักษาประเพณีวัฒนธรรมอย่างทุ่มเท
่ จ้าจ้า
เชะ
รอยยิ้มจากแฟนช่วยเป็นคะแนนสุดแสนเสน่ห์ลิเกกันตึมกันตึมลิเกสร้างความฮาเฮสุขส่วนเสไม่สร้างสา
กล้วยหอมมาแล้วนะจ๊ะ
ครูแจ็คใจจริงจะไม่ทอดทิ้งสินไทยหมดท่า
ไม่หมดค่า
ให้คงอยู่ผู้ความศรัทธาพร้อมกับเสียงเฮฮาเมื่อเวลาแสดง โฮเล่ น้ำหนึ่งใจเดียวเหมือนเชือกมัดเกลียวรับรองว่าแกร่ง
ว่าแก
ไม่มีสลดเมื่อยลาอ่อนแรงท้าชมกันยันแจ้งจะแสดงให้ถึงใจ กล้วยหอมบรรจงศิลป์ศิลปะติดดินศิลปินอีสานใต้ก้มกราบคุณน้าคุณนายกราบไว้กลางวางใจจากประพลชัยบุรีรัมย์ รอยยิ้มจากแฟนช่วยเป็นคะแนนสุดแสนเสน่ห์ลิเกกันตึมกันตึมลิเกสร้างความฮาเฮสุขส่วนเสไม่สร้างสาครูแจ็คใจจริงจะไม่ทอดทิ้งสินไทยหมดท่าให้คงอยู่ผู้ความศรัทธาพร้อมกับเสียงเฮฮาเมื่อเวลาแสดง น้ำหนึ่งใจเดียวเหมือนเชือกมัดเกลียวรับรองว่าแกร่งไม่มีสลดเมื่อยลาอ่อนแรงท้าชมกันยันแจงจะแสดงให้ถึงใจ
กล้วยหอมบรรจงศิลป์ศิลปะติดดินศิลปินอีสานใต้ ผมกราบคุณนาคุณนายกราบไว้กลางวางใจ
จากพระคนชัยบุรีรัมย์ให้ ดูลิเกท่านนำอากิลุย เฮ้ เฮ้ อากิลุยเฮ้ เฮ้ เอ้าเฮ้เฮ้
หมอยเด้อแม่เด้อ
อือ อือจ้า จ้า จ้า
มาแล้วนะจ๊ะแม่จ๋า
จ้า อืออือจ้า พบกันได้ครับบ้านบุจระเข้มากประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์จ้า เฮ้
สิบนิ้วก้มกราบคุณน้าคุณนายออกมาแล้วดาวร้ายกวนตีน สิบนิ้วก้มกราบคุณน้าคุณนายละออกมาแล้วดาวร้ายละกวนตีน แม่ยาพุนเครื่องละพ่อยาคุณบินละดาวร้ายเล่นลิ้น อวดโชว์สาวๆคนไหนไม่รักดาวร้ายอย่างผม สาวๆคนไหนไม่รักดาวร้ายอย่างผมสาธุให้มีนมโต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  จุลินทรีย์อยู่ในดิน
ใช่แล้ว
วิตามินอยู่ในส้ม
ที่สุด
โปรตีนอยู่ในนม
โอ้โห
หัวใจผมอยู่กับคุณ
โอ้ย
ชีวิตของเรานั้น
ยังไง
หารศึกเป็นทหารที่มีฝีไม้ลายมือทางด้านการสอนศิลปศาสตร์นาฏศิลป์และดนตรี
โอ้โหเก่งทุกอย่างดนตรี
เก่งดนตรีที่สุดกับการต่อสู้
ทั้งการต่อสู้
เราเองนี้มีทหารคู่ใจเจ้าชื่อว่าอะไรวะ
ผมเจ้ากล้วยครับ
กล้วยเหรอ
ใช่แล้ว
มีความสามารถขนาดไหนมาเป็นทหาร
โอ้ก็เดินเข้ามาสมัครเขารับเลย
โอ้อย่างนั้นเหรอ
อืม
โอ
ไม่ต้อ้งไปเป็นอะไรมากมามาเรียนรู้เอาเอง
มาเรียนรู้เอาเองมีความสามารถทางด้านไหนมากที่สุด
เล่นดนตรี
นึกว่าทางด้านโนน
นอนก็นอน
เฮ้ยตอนนี้ เหลือคนใช้ยังไม่เห็นโผล่หน้ามาเลยสมเสร็จเอ้ย
เพค
สมเสร็จ
ธรรมดาต้องมาปัดมากวาดถูแล้วนะเนี่ย
ะ
ไม่รู้จักหน้าที่เลย โอ้แม่คุณคนงามพี่ก็ถามเกิดมาทำไม
เกิดมาหนักหัวแม่แกหรือไง
ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงมาแค่นี้นะ มานั่งก่อนคุยกันก่อนนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ฮะ
นี่สมเสร็จ
มึง เดี๋ยว
อะไร
ให้กูอายไม่พอใช่ไหม
ไม่มีอะไรต้องน่าอาย สมเสร็จ มีผัวกี่คนแล้วตั้งแต่มาอยู่ที่นี่
ฮะ โอ้ยยังไม่ถึงสามสิบเลย
ได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนไปแอบกินตากล้องใช่ไหม
โอ้ยตากล้องแถวนี้กินหมดแล้ว มีแต่รุ่นนี้
อะไร
น่อง
อ๋อ
นี่ไม่ได้ ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดเหรอแม่นา
อย่า
ยังไม่ตาย
อันนี้จะบอกนะจะไม่นางนน
โอ้โห
ไม่ใช่
อันนี้อะไร
จะแม่กินคนนี่เลย
หัวหน้าตั้งแต่มีคนใช้คนนี้มาอยู่ในบ้าน
ทำไมอ่ะ
หมาไม่กล้าขึ้นบ้านเลย
ประวัตินะโรบรมเจขโมยนันแต่
ก็โรกมุไอเดอร์บานยมุไม่ไอเองมูก็ลา
นี่พูดเขมรเป็น
พูดเขมรเป็น
อี
ไม่เคยเคยได้ยินเขาเอ่อพูดกัน
โอ
เป็นคนกรุงเทพ
้ เป็นคนกรุงเทพ
ตกใจอ่ะ
ไม่อ่านเด็กเทพอาราบาล
เออเอาอย่างนี้แล้วกัน
ฮะ
วันนี้ต้องขึ้นเฝ้าองค์กษัตริย์แต่ก่อนจะไปขึ้นเฝ้าองค์กษัตริย์นั้นเราเองจะต้องไปหาเลวดีก่อนมึงก็รู้ว่าเลวดีกับกูนั้นมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
แอบดูตลอด
เอาจริงเหรอ
อื
ทำไมไม่ช่วยอ่ะ
จะช่วยยังไงก็เสร็จข้างนอก
เอาอย่างนี้ไปเดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปหาเลวดีซะดีกว่า
ได้เวลาเลย
ก่อนจะไปร่ำกันตรึมหน่อย
โอ้โหไม่พลาด
อืมอ่ะ
ทางด้านดนตรีนาฏศิลป์การร้องรำ
ชีวิตคันประได แปลง่ายๆชีวิตของผัว
ผัวอย่างไทย
ผัวอย่างมึงเนี่ย
เอาเลย
อ่ะเอาเลย
จะฟัง
มา พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว โอ้โหคนใช้รำสวย
เจ๊จ้า ชีวิตกันประไดบางนางอันใหญ่อ้อยไตรเนียงสดับ
เฮ้ย เฮ้ย ชะชะ
พยับเอ้ยยับมันเฮลบานนังชบได้ เธอกาปีงิดพี่ให้ชีวิตนอกคันใด ใส่ยายเนียงใส่เนียงเอ๋ยสนะปะไดพองใส่ยายเนียงใส่เนียงเอ๋ยสนะปะไดพองเธอกาบานสตางสตางก็เมนสตางปะไดโอละเนียงโอ้ยปะไดมันเอลบันกันสตาง
อ่า
สีไตรไพรวินำกเนียสีแต่เนื้อยาง เลียดใดสมสตางเนียงเอ๋ยตุกเติมแต่โทรศัพท์
อ่า
เลียดใดสมสตางเนียงเอ๋ยตุกเติมแต่โทรศัพท์
ชะ
บ่อสตางติงเล็กมัดปนาก็ไกว
ชะ นี่
แต่สตางอ้อยปะได้เนียงละเอียดเงยละเอียด นังเปรมพีบาทบาทสมอนุญาตนเวียตีดนะละเอียดเนยละเอียดเนยละเอียดแต่นังปะได้ ละเอียดเนยละเอียดเนยละเอียดแต่นังปะได้ ติงพอติงเอาเมียนแต่ขาไกลไกล
ฮะฮะ
ก็เอาคันปะได้ยังปะจิเก
ชื่อชะ อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ก ไตรสีไตรไพรนอไปเดินเสกงอยังปะจิเกกนี่ไงชีวิตคันปะได้ นอเนียงนอเนียงชีวิตคันปะได้ จ้าจ้า ไป
ไปทำไป
จ้าจ้าจ้า มามามาเออเฮ้ยสนุกสนาน จ้า
ออกมาหน้าลงแม่คุณดูก็ลงและเสียงจากนางกอ ร้องเกิน พี่ๆที่มาอย่าพากันเมินอย่าพึ่งขาเขินควายแคว ฉันออกมาแล้วสุพรรษาเสียงสู้ซ่าเซ็กซี่มันยาอยู่ยาวมายามากมีรองบอกเธอนี้อย่าหันเห เสียงฉันดังละมาตั้งแต่ในโรงเสียงฉันดังมาตั้งแต่ในโรง นี่แหละนางกองละเก อีอา อุ้ยบรรยากาศดีดี ฉันเองไม่อยากจะพูดเลย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
พูดก็พูด ภายในพระราชวังแห่งนี้หญิงเองไม่ใช่คนกระจอกกระจอกและก็กระจอกเป็นถึงราณีเทียบประทีปเป็นเมียขององค์จอมสดัตหรือว่าองค์พระมหากษัตริย์ ฉันเองให้นามอยู่แล้วว่าเลวดีเลวดีนะคะไม่ใช่เลวทุกวันที่ดี พูดไปแล้วเป็นเมียเจ้า มีทหารสนมมากมายที่คอยรับใช้แต่ฉันไม่เคยมีความสุขไม่เคยไม่เคยเลยค่ะเพราะเจ้าทำอะไรไม่เป็น พูดก็พูดแต่นะคะทุกวันนี้การมีชู้มีกิ๊กเป็นเรื่องกิจวัตรประจำวันของอร่อยจะต้องมีชู้ค่ะ มีชู้มีทหารที่แอบลักลอบได้เสียกับหญิงพูดไปแล้ว ตอนนี้หญิงนัดเอาไว้ นัดกันเอาไว้ท้ายวังเสด็จพี่สิงหบดินทร์ไม่อยู่ ตอนนี้นัดกับชู้ไว้ผัวเนี่ยไม่สู้ค่ะชู้เนี่ยอร่อยอร่อยป่านนี้ยังไม่มาเลยเนี่ยเดี๋ยวทหารไม่เห็นเขาจะทำยังไงฉันจะวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างปั้นชู้เนี่ยให้ขึ้นครองบัลลังก์หลวงอะไรเกิดก็ให้มันเกิดคนเขาว่ากันว่าที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์เฮ้ย
ลงรถทัวร์มาขึ้นรถไฟ แค่นั้นแหละร้องยาวมาได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ นี่มาเช้าเลวดี
นี่ไงที่เคยนัดไง
นัดกันทุกครั้ง
โอ้โห
ได้กันทุกที
เออเห็นทุกเลย
ไม่ต้องเข้าโรงแรมโรงแรม
ไม่ต้องเข้าตรงไหนตรงนั้น
มึงอะเข้ามา
หัวหน้า
ไม่ต้องเข้าเลยนี่อาศัยตามกำแพงวัด
ก็ผมเป็น ก็ผมเป็นคนที่ดูแลไง
ดีมากเดี๋ยวจะขึ้นเงินเดือนถ้าเราเป็นเจ้า เดี๋ยวจะขึ้นเงินเดือนสูงอายุให้
โอ้ผมยังไม่แก่เลย
โอ้ยนึกว่าแก่แล้วเดี๋ยวไปหาเลวดีก่อน
เข้าไปเลย
ฮะ เลวดี
คุณหาร ที่รัก
โอ้โห
อุ้ยผู้ชายอะไรก็ไม่รู้
เท้าเท้า ราดนี่เกิงราดนี่เกิง
หล่อจุงเบย
อี
เยอะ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 
เมื่อแสงเมื่อแสง
ร้องให้ถูกคีย์สิ
เมื่อแสงบูรัน
คิดถึง
ริบรี ก็เกิดสุนทรี
โอ้โห
ยรส นะ มองหน้า แม่นวลสวยสด เหมือนตะวัน
นี่รักตรงนี้นี่แหละ
นี่แหละ
ทรงกรด แจ่มใส สิบนิ้วพนมก้มกราบเมีย
โอ้ย นี่ ใครเขาเคย
เขากตัญญูกับเมีย
เออ
อ๋อกตัญญูกับเมีย
กตัญญูรู้คุณ
ผู้ใดที่กตัญญูกับเมียจะจงเจริญหากินขึ้นดีแล้ว
ใช่แล้ว
สิบนิ้วพนม ก้มกราบเมีย
โอ
ผัวจะรักคลอเคลียไม่เว้น
้
เออ
ผัวจะพาเมียขี่รถจักรยานพ่วงรถเข็น
ว้ายใครมี
พาเมียวิ่งเล่นเชื่อไหม
เชื่อ ก็รักนี่ทำอะไรฉันก็เชื่อหมด
เวลาน้องจะเข้ามุ้งนอน อย่าลืม อย่าได้ใส่กางเกงใน
ว้ายนี่ คุณหาพูดแบบนี้ได้ยังไง
อี
ฉันก็เขินนะสิ
เหี่ยวขนาดนี้
นี่
ถึงจะแก่แต่ก็น่ารัก
ฉันน่ะ
คนอะไรสวยแบบไม่มีที่ติ สวยแบบไม่มีตำหนิสวยไม่มีที่จุติ
หาไม่ได้แล้วนี่หัวหน้าหาไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
สวยมั้งทำไม
โอ้โห
ทำไมสวยใช่ไหม
แรดยกกำลังสอง
สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกันเธอกับฉันสวัสดี
โอ้โห
สงสารตากล้องให้กูมาถ่ายอะไรวะเนี่ย
ทักทายแบบผู้ดี
เออ วันเลวดีจ้า เราสองคนเป็นผัวเป็นเมียกันมานานแล้ว
ไม่แล้ว
ลาเอ้ย องค์กษัตริย์นั่นบ่ฮู้เรื่อง
ไม่แล้วไม่แล้ว
ว่าเฮา <laughs> เป็นอย่าง ว่าเฮาสองคนนั่นเป็นผัวเมียกัน
พูดลาวไง
คือจังสี่บ่ลา
เอาจังไหนดีละอายเอ้ย
คันว่าผัวเจ้าตายให้อายเป็นกษัตริย์เด้อ
ได้เลยอาย เธอยังหน้าก็เธอเต้า
อี
จะนาจะนาเจอันเธอพองเนอะ
เอาสักเพลงไหม
เอาสิถ้าไม่เอาเดี๋ยวก็แย่
อีน่ารักถึงกระดูก
นี่รอเผาด้วยนะ
โอ้โห
โอ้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 
ที่อื่นเขามีแต่พระเอกนางเอกเกี่ยวกัน
โอ้โอ้โอ้ โอ้กระตุ้นไว้ก่อน ไม่ใช่ใช่ กล้วยเรื่องนี้ห้ามบอกใครเด็ดขาดรู้ไหม
สุดยอดเลย
รู้กันแค่สามคนถ้าหากผัวชู้ฉันได้ดีแล้วแล้วก็ฉันจะแต่งตั้งให้แกไปทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ตามนั้นเลยพระเจ้าค่ะ
ห้ามบอกใครรู้ไหม
จะแต่งตั้งให้เองเป็นนายกรัฐมนตรี
สุดยอดฝนตกขี้หมูไหลคนจันไรมาเจอกัน
เอ้ยคนดีมาเจอกัน
โอ้โหไป
อี
มาที่รัก เยี่ยวกันหน่อย
หวานหวานหน่อยพระเจ้าค่ะ
ดาวเอ่ยดาวพรังพราวฟ้าสูง เปรียบเจ้าดาวรุ่ง งามปริงเพลิดเจิดจาง อยู่ที่ใด
โอ้
สดใส
สมกันจริงๆเลย
ตรึงใจ ติดตาม
เขินคอ
อยู่ดารา
โอ้โห
อยู่บนนภาให้อา
เป็นการเกี้ยวที่หาชมไม่ได้อีกแล้ว
ย
หล่อจังเลยอะ
ยามยิ้มยวนยิ่งชวนหวานซึ้ง เปรียบน้ำพึ่ง เดือนห้าก็หาเทียมไม่
ระวังเนื้อหลุดนะ
สองนี้เจ้างาม
ว้าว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 
คมคำเสนีกระไร
ก็ดีตรงนี้แหละถึงอร่อยกว่าผัวไง
ประดุจ
โอ้โห
เมฆใส เมื่อยามชะไม้มองเมิน
ฟังน้ำคำหวานช้ำอุรา
เย้
พี่เจรจาดู หรือมา ยกย่อง
สุดยอดเลย
เมื่อกี้รักแต่ที่เริ่มเกลียดแล้ว
อ๋อทั้งรักทั้งหลง
กล่าวย่อเยินให้หญิงได้เพลินลำพอง
เปิดตาโตโต
กลัวจะลิ้มลอง
โอ้โห
และเลมและลง
เหมือนอีแรงหากินเหยื่อเลย
คารม ดัง น้ำใสแต่ใส อย่าพี
โอ้โห
่ ดื่มเพียงนิด
เกี่ยวได้พิสดารมาก
ชีวิตวาย
เอ๋น้ำหอมตรารวงข้าวด้วย
สลายลม กลัวพี่เป็นชาย
จริงจังหน่อยจริงจังหน่อย
ไม้ลิ้นแค่เพียงเด็ดดม กลัวจะต้องต้ม
เล่นเสร็จมากูไปรับยาด้วย
คืนคมยิ่งกว่า พิษยา
เรารักกันเจ้าวัน ไปใหญ่
กลัวพี่เป็นชาย
ทำไมไม่ให้กูเป็นพระเอก
เหมือนใครๆเขาว่าโอ๊ย
ตัวพี่เป็นชายใจพระนะจ๊ะแก้วตา
มันเขี้ยว
กลัวออกลายมา ให้เห็นว่าเป็นพระป ม
แม้นใจ พาได้จะพาให้ด
ดูไม่ได้หรอกดำ
ู
ใครจะไปรู้ ไม่มีประตูบานยอม
โอ้โห
ตัวพี่เปิดใจชนายเจ้าจึงไม่ยอม
ก็พึ่งจะพร้อม
ฉ่ำจริงๆเลย
ถ้างั้น
ขอหอมแก้มเลย
อโยสลิว
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เร็วๆไม่มีคนเห็นเร็วๆคุณหาเร็ว
ไม่มีคนเห็นไงดูตากล้องยืนเต็มไปหมดเลย
ไม่มีคนเห็น โอ้ช่างเขาเขาเห็นยัง
โอ้ช่างเขาได้ไง โอ้สง
นี่ก็มีเวลาน้อยนี่ตัวเองก็เนาะไปเร็วๆ
หน้าตามึงไม่น่ารู้จักตัวเองนะ
ตัวเองอ่ะ
ใจเย็นๆ
อะไรอ่ะ
พระองค์ นี่กล้วย เดี๋ยว สามีฉันมาฉันก็ทำอะไรไม่ได้
ใจเย็นๆน้องตอนนี้มีเรื่องสำคัญ
เรื่องอะไร
เดี๋ยวขึ้นเฝ้าองค์กษัตริย์
ใช่เสด็จพี่น่ะสั่งให้ทหารหารทุกคนขึ้นเฝ้าไม่รู้ว่ามีธุระอันใด
ถูกต้อง นี่พระองค์ท่านได้ถังพินัยสัมพินัยกรรม
สร้างพินัยกรรม
สร้างพินัยกรรม เอาไว้ถ้าเกิดว่าเลวดีไม่มีลูกในท้อง หรือไม่มีบุตร เลวดี จะไม่ได้เป็นมเหสี และอีกอย่างหนึ่งผัวเลวดีก็จะไม่ได้อยู่เมือง ด้านใน
ใช่ตอนนี้พินัยกรรมได้กล่าวไว้ว่า
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
หากว่าหญิงอ่ะไม่ได้ตั้งพระครรภ์แล้วแล้วก็
ต้องมีลูกมีทายาท
ทรัพย์สินสมบัติและพระสถานราชวังต้องตกต้องเป็นของศรีอนุชา
แล้วเธอคิดดูสิ ถ้าเธอได้ไปอยู่เมืองหน้าด่าน สงครามมาคนที่จะตายก่อนนั่นก็คือเธอ
ใช่
ฉันต้องตายก่อนเหรอ
ถูกต้อง
ฉันยังไม่มีผัวครอบครัวจะตายไม่ได้นะ
นั่นแหละข้อสำคัญเลยเพราะฉะนั้นแล้ว
ยังไงดี แต่ท้องไม่ได้ก็เสด็จพี่ทำไม่เป็น
ก็นั่นแหละ
มีหนำซ้ำเสด็จพี่ก็ไม่เคยมีเวลาให้ฉันจะทำยังไงแล้วฉันไม่ท้องอ่ะ
ให้กินไข่สิน้อง
ไข่อะไร
ไข่อะบำรุงกำลัง
ไข่บำรุงกำลัง
ใช่กินทั้งเปลือกเลย
บ้าแล้วทำยังไงดีฉันไม่อยากอยู่กับเสด็จพี่ฉันอยากอยู่กับเธอ
ใช่แล้วเอาอย่างนี้แล้วกัน
คุณหาร
เดี๋ยวมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองหลวงก่อนเข้าสู่ท้องพระโรงหลวงแล้วทูลบอกพระองค์ท่านให้เลื่อนการเปิดพินัยกรรมไปอีกสักสามปี
สามปี
ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นแล้ว ค่อยไปเจอกันที่ท้องพระโรงนะที่รัก
ถูกต้อง
รักนะตัวเอง
จะรักนายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ อย่าบอกใครนะ
จ้า
หาเวลามาหายิงนะ
จ้า
ยิงไม่หิวนะ
อี
ยิงโหย
อีสวยไต่โอกเลย ไอ้กล้วย
ตามแผน
ตอนนี้ ไปมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองหลวง เข้าสู่หองพรางห้องสู่
ท้องพระโรง
ถูกต้อง
โอ้ยถ้าไม่มีฉันแก
ไปมุ่งหน้าเข้าสู่ท้องพระโรงทางไหนอะ
ทางนี้ไปเลย ตาม
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่